สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูแกงอ่อมปากหนามเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน
มาครับ
โอ้มื้อนี้คือเอาแท้วะ
ปากน้ำ ฮ้อนมื้อนี้
ปานนั้นว่าหัวลมออกแล้วพะนะ
<laughs> มาเด้อครับแซ่บๆเลย อืม เปื่อยๆเลย อืม กินยามร้อนน่ะดีแล้ว กินช่วงหนาวๆนี่กินบ่ได้เป็นไข้ ไข้ขึ้นเลยเลย
หืม
<laughs>
ชิ้นใหญ่ๆนุ่มต้มเปื่อยโพดแต่ก็แซ่บ
อืม อืม
ต้มจักสิบห้านาทียี่สิบนาทีพอบัดนี้
ต้มโดนโพด
ต้มหม้อแรงดันแล้วมันเปื่อยดี
แทบสิละลายในปากเลย <laughs> พวกเอ็นพวกอะไรเนาะ พวกเหนียวๆมาต้มเนาะดีนะ เปื่อยดี ไก่บ้านเหนียวๆแฮ่งคัก ต้มแป๊บเดียวนะ
ไก่ตีบ่
เออ อืม ใบผักอีเลิศคิดพ้อต้มอึ่ง <laughs>
เนื้อหลายกว่าผักค่ะมื้อนี้ อืม หั่นตอนใหญ่
อืมบ่มีลมอีหลีเนาะ
อืม
นิ่งสนิทเลย
ต้นไม้บ่ตีงเลย ใบไม้อะ
อืม แมงวันมันได้กินมาล่ะ
อืม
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 <laughs> ตัวใหญ่แท้วะ
มึงบอกให้กี้ค่ะ ยามกลางวันนี่หลายอีเนาะ
อืม
ก็ยังผ่านๆมามั้งหั่น ต้องไปกินในเรือน
อืม สู้มันบ่ไหว
อืม
แมงวัน
ร้อนอีหลีมื้อนี้ก็ได้ โอ้ คือยังกินบ่ถูกมื้อนี่เนาะกินแนวจั่งซี้น่ะ
<laughs>
แฮ่งร้อนได้กินก็ร้อน
คนยังมักร้อนอยู่แล้ว <laughs>
คนอ้วนขี้ร้อน เป็นขมๆบ่ ใส่ดีหน่อยนึงเนี่ย
อืม อำลำพอดี
คันฮ้อนแล้วเป็น คันน้ำหน้าน้ำตาไหม
ยับยับ
อืมเหงื่อไหลอ่ะ
อืม
คนมักซด
แซ่บแม่น มันแค้นมันบ่ซดบ่ได้ <laughs> น้ำรองคอ
กินมอนคออยู่ได้แหละมันนุ่ม
อืม แซ่บจนเขาเบิดติ๊บพู้นแหล้ว <laughs> ม่วนใจม่วนใจ มันออกดอกตลอดเดะเนาะดอกอันนี้เนาะ
ดอกแคบ่
เออ
มันก็ถึงหน้ายามมันเป็นดอกอะ
ช่วงนี้
เก็บกินก็บ่ทัน
เนาะ เนาะ
เห็นบ่ซั่นน่ะจนหล่นถิ้มใหม่ๆน่ะโอ้ยเก็บใส่ถุงไว้
<laughs>
บัดนี้แล้วแต่เธอ
อืม เดี๋ยวรอมันเป็นหมาก น้อย หมากอ่อนลวกอีก
นึ่งใส่ปลา
อืม
เก็บกินบ่หวาดบ่ไหวต้นน้อยๆ
ต้นเดียวเดะเนาะ
มันเป็นดอกดีจ้ะ
กำลัง กำลังนี่ดี แต่พวกดอกสีม่วงนี่แซ่บบ่นี่
อือ
บ่แซ่บบ่ มันมีหลายพันธุ์
เอามาลวกดำ
อ๋อเหรอ
มันแหละ แต่ก็บ่ลื่นกันปานใดดอก น้ำอยู่ไส <coughs> กินกินแซ่บกินหลายๆ
แซ่บอีหลี
นุ่มๆจั่งซี้ต้อง อั่น อิหยังเกาะ จุแจ่วขม
อืม อือ อืม
แซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
กินยามใดก็แซ่บหลายเมนูจั่งซี้
แม่น
มีแต่ผัก เอาบัดนี้ เอาเด้อค่ะบัดนี้สิไปแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ